สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปีใหม่ฟ้าใหม่ อ่านเกมแผนประนีประนอม ยุทธการชมัยมรุเชฐโมเดล ความเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมฝั่งต่อต้านรัฐบาลยังมีอยู่เรื่อยๆ แต่เว้นระยะการจัดกิจกรรมมากขึ้น ซึ่งในที่ประชุมครม.บิ๊กเล็ก พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงหรือสมช.ได้รายงานสถานการณ์การชุมนุมต่อครม.ว่า ม็อบแผ่วลง หลังได้ประเมินจำนวนผู้ชุมนุม แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ลดลงจาก สิบหก ตุลาคม ก่อนจะมีการฉีดน้ำเกิดขึ้นอีกทั้งสมช.ประเมินว่าม็อบที่ดาวกระจายในพื้นที่ต่างจังหวัดมีเพียงหลักร้อยถึงพัน ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครยอดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน หากรวมผู้ชุมนุมทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดทั่วประเทศ สูงสุดไม่เกิน สองหมื่น คน ดังนั้น สมช.จึงเสนอให้ปล่อยให้มีการชุมนุม แล้วใช้มาตรการทางกฎหมายดำเนินการในภายหลัง โดยเชื่อว่าผู้ชุมนุมจะอ่อนแรงไปเอง ทั้งนี้ฝ่ายความมั่นคงได้ประเมินจากเหตุการณ์ชุมนุม สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม ที่เป็นช่วงสำคัญของการชุมนุมที่มีการจับกุมแกนนำหลัก และการสลายการชุมนุมด้วยการฉีดน้ำผสมแก๊สน้ำตา ทำให้กระแสม็อบจุดติดยืดเยื้อนับสัปดาห์ มีการนัดชุมนุมโดยไร้แกนนำที่ชัดเจน และแจ้งล่วงหน้าไม่นาน แต่ผู้ชุมนุมรวมพลจำนวนมากเช่น แยกลาดพร้าว และอนุสาวรีย์ชัย ตามยุทธศาสตร์ปฏิบัติการแกงเทโพของฝั่งผู้ชุมนุม ทว่าสถานการณ์คลี่คลายลงหลังมีการปล่อยตัวชั่วคราวบรรดาแกนนำและรองมากขึ้นไม่ห้ามการจัดชุมนุมเป็นผลมาจากที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่รัฐบาลยังคงมีพรกฉุกเฉินบังคับใช้อยู่หลังใช้มาตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแก้ปัญหาโควิดระบาด สำหรับเหตุการณ์ที่ฝ่ายความมั่นคงเห็นว่าเป็นจุดที่ต้องทบทวนคือการฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุมเมื่อครั้งการชุมนุมแยกปทุมวันโดยว่ากันว่าหนึ่งในสามป.บูรพาพยัคฆ์ก็ไม่เห็นด้วยกับการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมเพราะมีแต่เด็กๆที่มาชุมนุมทำให้รถน้ำถูกตั้งสแตนบายเท่านั้นทว่าก็ถูกใช้อีกครั้งในการชุมนุมที่หน้าศาลฎีกาสนามหลวงเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่กระแสตีกลับไม่แรงเท่าที่แยกปทุมวันเมื่อ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาโดยผู้ชุมนุมยังคงจัดกิจกรรมเขียนจดหมายส่งสำนักพระราชวังได้ตามปกติแต่สุดท้ายก็สุดอยู่ที่หน้าศาลฎีกาศาลหลักเมืองซึ่งเป็นจุดที่ใกล้กับพระบรมมหาราชวังที่สุดจุดเดียวกับเมื่อครั้งเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายนหลังปักหมุดคณะราษฎร สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม กลางสนามหลวง จากเดิมที่แกนนำผู้ชุมนุมตั้งใจเดินขบวนไปยังทำเนียบองคมนตรีเพื่อยื่นข้อเสนอ สิบ ข้อ ปฏิรูปสถาบัน ทั้งนี้กระบวนการเจรจาระหว่างแกนนำผู้ชุมนุมกับตำรวจมีอยู่ตลอด เพราะต่างฝ่ายต่างมีบทบาทและหน้าที่ของตัวเอง โดยหน้าที่หลักของตำรวจอยู่ที่ตำรวจนครบาล นำโดยบิ๊กอู๊ด พลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรา ผบชน ที่ลงพื้นที่มาดูแลการชุมนุมใหญ่ด้วยตนเองเสมอ โดยมีมือประสานม็อบ คือรองวิทย์ พันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งทำหน้าที่เจรจากับแกนนำม็อบเสมอ โดยพันตำรวจเอกอรรถวิทย์รับหน้าที่เจรจาแกนนำม็อบทุกขั้วมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่รับมือกับม็อบมาหลากหลาย ตั้งแต่ม็อบการเมืองไปจนถึงม็อบปากท้อง จึงรู้ธรรมชาติของม็อบ รู้วิธีการเจรจาและต่อรองโดยการชุมนุม แปด พฤศจิกาที่ผ่านมาได้ใช้แนวทางชมัยมรุเชฐโมเดล เช่นเมื่อครั้งชุมนุม ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสาม โดยตำรวจให้ผู้ชุมนุมเดินจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาถึงหน้าศาลฎีกา แม้จะมีจุดสกัดบนสะพานผ่านพิภพลีลา ตรงข้ามโรงแรมรัตนโกสินทร์ แต่ก็ไม่มีการสกัดกั้นผู้ชุมนุม จากนั้นกาดและผู้ชุมนุมได้มาประชิดแนวกั้นสุดท้ายก่อนถึงศาลหลักเมือง แม้จะมีเหตุชุลมุนมีการฉีดน้ำ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี หลังแกนนำม็อบได้เจรจากับตำรวจให้จัดกิจกรรมจุดก่อนถึงศาลหลักเมือง โดยให้แต่ละฝ่ายรักษาแนวของตัวเองไว้ และเปิดพื้นที่ตรงกลางระยะ สิบ เมตร เพื่อให้ผู้ชุมนุมอ่านแถลงการณ์และใส่จดหมายลงตู้ เพื่อส่งให้สำนักพระราชวัง ปรากฏการณ์นี้มาพร้อมท่าทีของอานนท์นำพาที่โพสต์เรื่องทางออกสังคม คือการประนีประนอม แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรและเมื่อไหร่ แต่มองเห็นความพยายามของทั้งสองฝ่าย ที่ไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียอยู่ จึงขอให้ทั้งสองฝ่ายหนักแน่นในจุดนี้ แล้วหาทางออกไปด้วยกันทำให้เกิดการตีความว่าการที่ทนายอานนท์โพสต์เช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณเพื่อลดเพดานหรือไม่ ท่ามกลางการจับตาว่าจะมีกระบวนการพูดคุยหรือไม่ ทำให้ทนายอานนท์ต้องออกมาโพสต์ชี้แจงว่าไม่มีการลดเพดาน โดยย้ำว่า สิบ ข้อเสนอของการปฏิรูปสถาบันถือเป็นการประนีประนอมแล้ว ไม่เช่นนั้นย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดฉันทามติใหม่ขึ้นแทน อีกทั้งเป็นที่น่าสังเกตว่าแกนนำหลักหลายคนที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวต่างลดบทบาทลงไปอย่างชัดเจน ว่ากันว่าห้วงเวลานี้อยู่ในกระบวนการประนีประนอมที่เป็นเรื่องระยะยาวจึงต้องใช้เวลา แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ฝ่ายความมั่นคงย้ำว่าต้องป้องกันการเผชิญหน้าให้ได้ อีกทั้งการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงไม่ได้พุ่งเป้าเบื้องหลังแกนนำไปในฝ่ายการเมืองแต่มองไปที่กลุ่มที่เคลื่อนไหว เครือข่ายภาคประชาชนสังคมมากขึ้น แต่ยังคงเชื่อในทฤษฎีมาสเตอร์มายด์อยู่ ตามที่บิ๊กแดง พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ได้เคยชำแหละไว้สมัยเป็นผบ.ทบ.จึงไม่แปลกที่กระแสรัฐประหารจะซาลง โดยบิ๊กบี้ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผบ.ทบ.กล่าวถึงโอกาสรัฐประหารว่าติดลบ รวมทั้งระบุว่าสถานการณ์มีทางออก โดยการเมืองต้องแก้ด้วยการเมือง ขอให้ทุกคนมีสติ มองกระจกให้รอบด้าน อย่ามองด้านเดียว ให้มองว่าตอนนี้ควรทำอะไร อีกเพียงหนึ่งเดือนครึ่ง ก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จับตาสถานการณ์ต่างๆให้ดี เช่น การประชุมร่วมกันของรัฐสภา ในวาระรับหลักการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ รวมทั้งกรณีศาลรัฐธรรมนูญ เตรียมวินิจฉัย ปมบ้านพักทหารของพลเอกประยุทธ์ จะขัดคุณสมบัตินายกหรือไม่ สอง ธันวาคมนี้ที่ต้องดูผลออกมาจะเป็นอย่างไร และเอฟเฟกต์จากผู้ชุมนุมจะเป็นอย่างไร ท่ามกลางภาวะที่แต่ละฝ่ายต่างปรับทัพปรับตัวเพื่อช่วงชิงพื้นที่และมวลชน ปีใหม่ฟ้าใหม่ไทยแลนด์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ